ความไม่ซื่อสัตย์นะทำให้ชีวิตคู่พังมามากมาย ฝรั่งให้เงินก้อนเก็บไม่ใช่เคสนี้เป็นเคสแรกเด้อเคสอีกเคสหนึ่งเป็นล้านพี่น้องขาผัวแต่งงานให้เงินเป็นก้อนไว้เป็นเงินอนาคตในวันข้างหน้าเกิดอะไรขึ้นจะได้เอาไว้ใช้หรือถ้าเลิกล่ะก็เป็นเงินของเมียเนาะเคสนี้เพิ่งเข้ามาหมาดๆนะคะผัวฝรั่งให้เงินเก็บไว้500,000เนาะตั้งแต่อยู่ด้วยกันแรกๆเลยผ่านไป4ปีฝรั่งนะคะถามว่าเงินอะไปไหนเงินยังอยู่ไหมก็คือถามเรื่องเงินเก็บเนาะเพราะว่าเงินรายเดือนส่งให้ใช้ปกติปัญหาลูกเต้าก็ยังส่งให้ใช้ปกติและแถมบวกด้วยนะคะเมียบอกว่าหมดแล้วเอาเงินไปช่วยพี่น้องฝรั่งโกรธมาก เงินก็ส่งให้แล้วทำไมเธอไม่บอกเพราะนี่ฉันก็บอกเธอแล้วว่าห้ามใช้ เก็บไว้เป็นเงินอนาคตของเธอนะเขาก็ทำและคิดเพื่อตัวเขาไม่ซื่อสัตย์แบบนี้ฉันก็อยู่ไม่ได้เนาะเรื่องนี้เพิ่งผ่านมา 5-6 เดือนก็เลยมาเล่าให้กับยายจ๋าฟังฝรั่งเลิกกับพี่เลยนะ ทีแรกเขาก็ คือปึ้งออกจากนั่นเลยว่าเธอไม่ซื่อสัตย์ ฉันส่งเงินให้เธอใช้ฉันรักเธอ นี่ฉันก็จะใกล้เกษียณแล้วฉันก็คิดว่าจะมาอยู่ที่นี่แต่สิ่งที่เธอทำฉันไว้ใจเธอไม่ได้ก็หนีไปพัทยาเลยหลังจากมาพัทยาแกก็ตามมานะคะแกไม่สนกินเหล้าเมาไม่ได้มีผู้หญิงอะไรเสร็จแล้วแกก็กลับประเทศแล้วทีนี้แกก็บอกเลยว่าพอจบกันแค่นี้โชคดีนะ แล้วเดี๋ยวฉันจะส่งใบหย่าไปให้กับเธอเพราะนี่คือแต่งงานอยู่ในเมืองไทยและฝรั่งก็ยังทำงานอยู่เนาะใกล้กะว่าใกล้เกษียณก็จะไปหา ยังไม่ได้แผนอะไรใหญ่โตนะคะก็กะว่าใกล้จะเกษียณเนี่ยปีนี้มีความรู้สึกว่าจะไปแผนทำนู่นนี่นั่นเพื่อจะเริ่มต้นอีก ปี2ปีก็จะเกษียณก็จะมีแผนแล้วก็เลยถามเงินจำนวนนี้เพื่อที่จะเอามาบวกกันในความรู้สึกนะคะพี่ผู้หญิงบอกว่าเศร้าเลยนะตอนนี้ลำบากเลยยายเอ้ยเอาตรงๆอยู่กับเขาเนี่ยเงินน่ะเขาก็ส่งเยอะบางทีขอ 20,000 ก็ได้ 30,000 ก็ได้บางทีแม่เข้าบ้านก็อ้างเขา มันความผิดอยู่ที่เรา ในหัวใจ เสียใจมากๆในวันนี้ก็บอกว่าฉันขอโทษ ฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกเธอเพราะปัญหานู่นนี่นั่นความใจใหญ่ ของเมียฝรั่งคิดว่านี่เงินเป็นเงินของฉันในเมื่อผัวให้ฉันแล้ว ฉันก็มีสิทธิ์ใช้คำนี้อยากฝากเตือนทุกๆคนเลยนะว่า ถ้าเขาบอกว่าเป็นเงินอนาคตเป็นเงินซื้อใจเรา ถ้าเราไม่ใช้มันก็เป็นของเราปกป้องเรานะทุกคนแต่ถ้าเราคิดจะใช้อะไร ก็ควรพูดและบอกเขา ย้อนไปเคสหนึ่งที่อยู่เยอรมนีเนาะอันนั้นเขาให้มันบัญชี3 ล้านเลยนะ3 ล้านเข้าบัญชีแล้วก็เอาเมียมาอยู่เมืองนอกพี่ลูกส่งนะคะพี่น้องส่งให้เนาะเคลียร์ให้แล้วเงินจำนวนนี้อันนั้นอยู่กันมาเกือบ9 ปี เกือบ9 ปีขนาดมาอยู่ด้วยกันนะที่นี้นะ เชื่อไหมว่าฝรั่งผิดใจไล่เมียออกจากบ้านเลย เพราะเงิน3 ล้านเงินอนาคตของเธอถ้าสมมติว่าเลิกลากันหรือเกิดอะไรขึ้นเงินนั้นจะไว้ปกป้องเธอแต่เธอไม่รักษาไว้และหนึ่งสิ่งสำคัญคือเธอไม่ซื่อสัตย์ กับฉัน ก็หมดไปกับพี่กับน้องอย่างนี้แหละปัญหาตรงนี้แหละนะคะเหมือนกันเลยในเคสนี้เพราะฉะนั้นจงคิดพินิจพิจารณาให้ดี สาวไทยคนไหนถ้ามีสามีเอาเงินก้อนเข้าบัญชีให้ แล้วเขาบอกว่าเป็นเงินอนาคตนะ ให้นึกถึงใจเขาใจเราอย่าไปคิดว่าเขาให้แล้วนะ เพราะเขาพูดเต็มๆเลยว่าเป็นเงินอนาคตของเธอนะห้ามใช้ ในเมื่อทุกเดือนเขาก็หยอดให้ส่งให้ ถูกไหม ในเรื่องของพี่เขาจนเลิกลากันเอาจริงๆเมื่อ3 ปีที่แล้วมายายจ๋าได้เล่าแล้วนะคะเรื่องนี้ เงิน3 ล้านเกลี้ยง เกลี้ยงไปตั้งนานไม่กล้าบอกผัวแต่วันดีคืนดีผัวมาพูดก็หมดกับพี่กับน้องแบบเนี้ยสุดท้ายผัวไม่เอานะผัวไล่ออกจากบ้านส่งใบหย่าทันที และนี่คือข้อหนึ่งอยากมาบอกทุกคนความซื่อสัตย์เป็นสิ่งสำคัญนะ ในความรักและความคู่ยิ่งเราได้มาจากเขาไม่ใช่ว่าได้แล้วยังไม่รู้จักพอ เนาะแล้วไม่รักษาอย่าลืมนะชีวิตพรุ่งนี้มาไม่ถึงเนี่ยสมมติว่าเกิดอะไรขึ้นเงินตรงนั้นแหละจะ support เราแต่ณขณะนี้เงินเดือนเขาก็ไม่ส่งเงินเก็บก็หายฝรั่งก็หายไปก็ต้องไปหาสู้ชีวิตใหม่ล่ะบทเรียนนี้อยากส่งต่อยายจ๋าเอ้ยนะความผิดของพี่เอง เสียใจมากพอระยะ4 ปีงานไม่ได้ทำมีเงินเข้ามาใช้ แต่ความใจดีใจใหญ่ กับพี่น้องไม่เหลือหมดไปใน4 ปีวาสนาเจ้าสั้นเด้ อีหลีเนาะ นี่แหละคือนิสัยของคนเราเมียฝรั่งส่วนน้อยคำพูดสัญญากับฝรั่งรักษาไม่ได้พอเขาโกรธก็ว่าเขาไม่ดีเห็นแก่ตัวถ้ามีผัวแบบนี้จงรักษาไว้ให้ดีนะสาวๆเงินที่เขาให้เก็บคือเงินสำรองเวลาเธอ หรือเขาไม่สบายหรือเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นมาตอนนี้เชื่อเถอะเธอ อะไรจะเสียเข้าไปเพราะความไว้เนื้อเชื่อใจมันบั่นคลอนไปแล้ว อกเขาอกเราแมนพี่น้องขา อกเขาอกเรานะ เศร้าเนาะ แต่ก็ยังไงล่ะ แล้วก็เป็นสติเตือนใจให้กับสาวๆณขณะนี้ นะการที่จะใช้เงินถ้าเราไม่พอจริงๆบางทีถ้าเราพูดกับเขาในด้วยเหตุและผลเขาอาจจะให้เราเพิ่มก็ได้ เคสหลายคนแม้กระทั่งพี่อีกคนหนึ่งที่อยู่ฝรั่งเศสอันเนี้ยเขาให้เงินก้อนเลยนะแถมพี่เข้ามาอยู่ที่นี่พี่เขาคุยชนิดที่ว่าเงินก้อนมันก็เป๊ะเนาะแต่เงินฉันก็ไม่หมุนน่ะขนาดนั้นฝรั่งก็ยังเอาเข้าให้เพิ่มไม่มากนะคะเพิ่มอีก100ทุกเดือนทุกเดือนก็เป็นสะสมฝ่ายพี่เขานี่เก็บเซฟเลยนะ แล้วสามีเขาก็พูดเสมอว่า ก็เป็นความภาคภูมิใจทุกคนในเมื่อกินอยู่กับเขาใช้กับเขานะส่วนนี้ถ้าฝรั่งใช้คำว่าเป็นเงินอนาคตของเรา เราจะใช้อะไรเราก็ต้องนึกถึงเจ้าของเงิน นะคะถ้าเราใช้โดยการตัดสินใจสักวันก็ออกแดงแล้วตัวเองก็ไม่พูดความเป็นจริงจนสุดท้ายฝรั่งเขาถาม จนไม่มีทางออกก็ต้องยอมรับพอยอมรับขึ้นมา ชีวิตคู่ก็พัง ไม่มีใครรับได้อย่าโทษแต่ฝรั่งเลยคำว่าโกหกนะ ไม่มีใครรับได้แม้กระทั่งตัวเองถ้าเขาทำกับเราเราก็เสียใจนะ ถ้าเขาทิ้งเราไปอ๋อเงินแค่นี้เองทิ้งฉันไปฉันไม่ง้อฉันหาใหม่เก่งเดินหน้า เนาะแต่ถ้าคุณหาไม่ได้อย่างเขาคุณจะมานั่งเสียดายผู้ชายคนนี้มากๆเพราะเราจะไม่ได้เจออีกแต่ถ้าบุญวาสนาดีไปเจอดีกว่าเดิมก็ ดีใจด้วยนะชีวิตมันไม่แน่นอนเนาะมันไม่มีแน่นอน วิกฤตคือโอกาสณวันนี้ขาดเขาเราก็ต้องสู้ขาดเขาแล้วเราก็ต้องเดินและประสบการณ์นี้เพื่อเราเจอฝรั่งข้างหน้าให้เงินเราอีกเราก็อย่าได้ทำแบบนี้ซื้อใจด้วยใจนะถึงแม้เงินเขากองในกระเป๋าเรา นี่คือการซื้อใจ เอาเงินซื้อความซื่อสัตย์ แต่เราไม่มีความซื่อสัตย์แถมรักษาเงินไว้ไม่ได้สุดท้ายความลำบากนะยามไม่มีเขาก็มาตกที่ตัวเราพี่น้องคิดเห็นเป็นจังใด เนาะก็ ขอเป็นกำลังใจเนาะสู้ต่อไปเด้อหาใหม่ขอให้โชคดีไวๆหรือว่าอ้อนคุยกับเขานะฮะ ว่าเขาจะเข้าใจไหมแต่ฝรั่งตับเดียวเดินแล้วเดินเลยเด้อแล้วเรื่องเงินเงินทองทองก้อนใหญ่โกหกนี่ บอกเลยเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับฝรั่ง